พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจในวันนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส 31 อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสจำนวน 60 ชุด โอกาสนี้ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นายประดิษฐ์สารวันและนายดำเทพจันทร์ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บขณะกำลังเดินทางไปหาหมูป่าโดยถูกคนร้ายลอบวางระเบิดแล้วใช้อาวุธปืนยิงซ้ำเหตุเกิดบริเวณถนนบ้านไอมือเซหมู่ที่ 9 ตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งยังนอนพักรักษาตัวอยู่และอาการดีขึ้นโดยลำดับ จากนั้นองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่กำลังพลณฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4905 อำเภอจะแนะจำนวน 50 ชุดฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลสาวอำเภอรือเสาะจำนวน 50 ชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติและดูแลความสงบเรียบร้อยแก่ประชาชน พร้อมกับเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 50 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลสาคอบนอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่และผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับทราบโดยทรงติดตามความช่วยเหลือพระราชทานกำลังใจพร้อมทรงขอบใจและทรงชื่นชมครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียสละและสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอย่างความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อมาในตอนบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเป็นโรงเรียนแห่งที่2ของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นโดยทรงห่วงใยเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษาจึงพระราชทานแนวทางการศึกษาตามรูปแบบของโรงเรียนพระดาบสมีจุดมุ่งหมายให้เยาวชนสามารถออกไปประกอบอาชีพสร้างตนเองสร้างครอบครัวสังคมและอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขพร้อมกับร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดทหารตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมประชุมรายงานสถานการณ์ด้วย จากนั้นได้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 50 ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4109 อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวน ใช้อาวุธปืนสงคราม ซุ่มยิงถล่มใส่ฐานจุดตรวจสามแยกบ้านลีเซง บาลูกา ที่ตั้งกองร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 4109 สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 หมู่ที่ 4 บ้านลีเซง ตำบลจะกั๊วะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เป็นเหตุให้อาสาสมัครทหารพราน ตวน อานัท บาบา อายุ 29 ปี ชุดปฏิบัติการจรายุทธ กองร้อยทหารพรานที่ 4109 ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย เหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา